ครับขอบคุณครับกลุ่มต่อไปครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจากอำเภอเซกาค่ะนายวิรัตแผ่นทองผ้าทอมือลายฉัตรมงคล เรียนเชิญค่ะ ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดจากอำเภอเซกาค่ะ
สอง พระบูเมืองคู่บ้านแหล่งสรานน้ำตกเจ็ดสีปลารสดีลุ่มน้ำสงครามน้ำใจงามคนเซกา เรียนท่านประธานคณะกรรมการนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน แล้วก็ตลอดจนกลุ่มผู้ประกอบการผ้าที่มาร่วมงานทุกคนวันนี้ครับกับผมนายวิรัตแผ่นทอง ตัวแทนกลุ่มทอผ้าย้อมคามบ้านดงสาร
ค่ะและดิฉันนะคะก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มทอผ้ายอมคามบ้านดนสารเช่นเดียวกันค่ะวันนี้นะคะสำหรับลายฉัตรมงคลนะคะที่มาของลายนี้เกิดขึ้นจากการที่คนไทยในสมัยก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะคะเวลามีงานพิธีต่างๆนะคะเราก็จะนำฉัตรเข้ามาร่วมด้วยนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์เข้ามาร่วมในการประกอบพิธีนะคะซึ่งลายฉัตรนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดเก้าชั้นลักษณะคล้ายล่มนะคะคนอีสานในลุ่มน้ำโขงนะคะจะบูชาแล้วก็ บูชามีความเชื่อในเรื่องของพญานาคนะคะดังนั้นเราจึงได้นำเอาลายมัดหมี่และลายพญานาคซึ่งเป็นลายตั้งแต่โบราณของเรานะคะมาผสมผสานเข้ากับลายฉัตรมงคลโดยเราใช้ลายฉัตรมงคลไว้ด้านบนสุดค่ะและลายผ้านี้นะคะเราต้องการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวและวัฒนธรรมของคนในลุ่มน้ำโขงที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคค่ะ
ครับสำหรับผ้าของเราครับผมเป็นผ้าลายมัดหมี่นะครับย้อมด้วยสีธรรมชาติจากครามซึ่ง เราปัจจุบันนี้เราปลูกครามที่บ้านนากำแคนนะภูทอกซึ่ง ตัวแทนปลูกครามของเราก็คือกลุ่มสมุนไพรหมอพื้นบ้านอีสานเพราะว่า ดินที่ภูทอกนี่เป็นดินที่ดีครับสามารถให้เนื้อครามที่มีสีสวยงามและก็สามารถย้อมผ้าได้สีสดใสและสีไม่ตกครับส่วน การที่เราทำให้ผ้าของเรานุ่มนะครับ เราจะนำไปจากย้อมครามเสร็จแล้วไปหมักด้วยโคลนน้ำสงคราม ซึ่งเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวพี่น้องอำเภอเซกาตั้งแต่บ้านท่าสะอาดลงไปจนถึงท่ากกแดง ไปจนถึงบ้านดงสารบ้านท่าเรือซึ่งสายน้ำนี้หล่อเลี้ยงพี่น้องชาวอำเภอเซกานะครับ แล้วก็เทคนิคพิเศษของเราก็คือเราย้อมด้วยครามหมักด้วยโคลน และล้างให้สะอาดที่สุด และผ้าของเราจะไม่ตกสีนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อผ้าเราไปสามารถนำไปเป็นของฝากของขวัญ ถูกใจทั้งผู้มอบให้และผู้รับนะครับผมรับรองว่าสีไม่ตกคุณภาพไม่ต้องห่วงครับขอบคุณครับผม
ค่ะนี่คือจากอำเภอเซกานะคะนายวิรัตแผ่นทองลายฉัตรมงคล ค่ะท่านคณะกรรมการมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ดูดูขนาดแล้วยังยังไม่ถึงถ้า แต่ว่าลายดี เราสามารถที่จะไปพัฒนาให้ได้หน้าเม็ดไหมมีฟิล์มถึงหน้าเม็ดไหม
อ๋อมีครับเพราะน่าเพราะว่าตัวนี้ปกติเฟืองของเราจะมีเมตรสองเซนเมตรสามเซน เราทออะไรแล้วแก้วแล้วพอเรามาซักมานี่มันก็จะมีการหดตัวนิดหนึ่งครับ
อันนี้ฟิล์มฟิล์มที่ที่ใช้ก็คือเม็ดกว่าอยู่แล้วใช่ไหม
ครับเมตรสองเซนเมตรสามเซนครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ขนาดอยู่ที่หนึ่งเมตรไม่ขาดเลยก็สามารถใช้เมตรใช้เฟืองเมตรหกหรือเจ็ดเซนได้ครับ อันนี้คือเบื้องต้นจะใช้เฟืองอยู่ประมาณนี้เกือบทุกกลุ่มครับเป็นขนาดมาตรฐานของเฟืองภาคอีสานเราครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะ ลำดับต่อไปค่ะลำดับที่ยี่สิบเก้านะคะจากอำเภอเซกาค่ะนางนิตยาศรีละพันธ์ผ้าทอมือในลายที่มีชื่อว่าร่องเรือหารักค่ะ ค่ะลำดับที่ยี่สิบเก้าจากเซกานะคะ
ผ้าเชียงเครือคือบ้านถิ่นฐานแห่งภูไทยนมัสการหลวงพ่อใหญ่ ลมหายใจแม่น้ำฮีประเพณีเซิงกระโดโอ้งามตาผ้าทอมือ ผ้าสามมิติ สามกษัตริย์ค่ะ ผ้าสามกษัตริย์ค่ะ ค่ะ คำขวัญกับว่าไปแล้ว สวัสดีค่ะ ทางคณะกรรมการ และหัวหน้าพัฒนาการชุมชนค่ะ ดิฉันนางนิตยาศรีละพันธ์ กลุ่มทอผ้ามัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติบ้านท่าเชียงเครือ จะนำเสนอผ้า ลาย ล่องเรือหารักค่ะ ล่องเรือหาหักค่ะ จะได้ ทาง ฮีและยิกเป็นผู้นำเสนอ
ค่ะ และนางปานีนามไกรสอนในนามกลุ่มทอผ้ามัดหมี่สีธรรมชาตินะคะ เรียน คณะกรรมการทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะ กลุ่มโอทอปทุกคนนะคะ คือล่องเรือหารักมันสิมีตำนานมากเนาะค่ะเนาะตำนานมากคือล่องเรือหารักขั้นตอนที่แรกเขาจะมักโค่นค่ะ โค่นนี่โค่นมาจากแม่น้ำฮี ฮีนี่ฮีใหญ่ฮีหน่อยฮีเง่าก็อยู่ในชุมชนของบ้านทาเนาะค่ะเนาะเราก็มามักโค่นแล้วเฮาสิมายอมอีกสีหนึ่งค่ะ คือสีมงคล มงคลห้าอย่างคือขนุนคูณยอนะคะคือหามงคลนี่ขั้นเฮาได้ใส่เนาะค่ะเนาะเฮาจะมีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุขคือมีแต่ความสิริมงคลในร่างกายที่หาอย่างเฮามีนะคะแล้วก็เฮาก็มาอีกเฮาก็มาทำไร่เนาะค่ะเนาะคือเฮาสิมาเฮ็ดไร่ล่องเลี้ยหารักตำนานของบ้านท่าเชียงเครือตำนานคือล่องเลี้ยหารักเนาะค่ะเนาะมันสิมีมันสิมีแม่น้ำฮีฮีนี่ฮีสิยาวค่ะแล้วก็มีเฮียเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนที่ฤดูแล้งเนี่ยสิบ่มีหักปานใดมันฮอนแต่ว่าเฮาสิมีหักหลายอีหลีก็คือ ในในฤดูน้ำแกงเนาะค่ะเนาะเฮาสิขี่เฮียนี่ไป ล่องเฮียไปเก็บหมากผีพวนหมากกล้วยน้อยแล้วเฮาก็ไปพ่อฮักกันอยู่ที่ ล่องเรือเนาะค่ะเนาะเฮาล่องเรือหาเพราะว่าเราลองเฮาล่องเรือไปหากินแล้วเฮาก็ไปพ่อกันเฮาก็มีความฮัก คือเฮาสิมีความรักในที่ที่ล่องเรือหารักเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านเฮาน่ะ มันมี มันมีความฮักเกิดขึ้นในที่ที่มามันสิมีจากแม่น้ำแม่น้ำอย่างที่แม่น้ำฮีฮีบ้านเฮานี่ฮีในชุมชนนะคะ บาดนี้มาเฮาสิมาใส่เนี่ยค่ะเนาะ คือลองเลี้ยหารักนะท่านผู้ใดได้ใส่เนาะค่ะเนาะมันสิรักกันมันสิรักกันฮักกันใน จน ตาบกาลละนั่นถือไม้ท่องกระบองยอดเพชรเนาะค่ะเนาะท่านผู้ใดได้ใส่ผ้าบ้านท่าเชียงเครือ คือมงคลห้าอย่างมาโค่นแม่น้ำฮีแล้วก็ มันสิมีลองเลี้ยหารักเนาะค่ะเนาะคือเฮาได้ใส่นี่เฮาสิฮักกัน ตาบตนละนั่นคือถือไม้ท่องกระบองยอดเพชรท่านผู้ใดอยากถือไม้ท่องกระบองยอดเพชรให้ไปใส่ผ้าบ้านท่าเชียงเครือเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
อ่าขอเสียงสวดๆเนี่ยค่ะจาก
อธิบายสื่อที่มันเป็นลายให้ฟังหน่อย อันนั้น
โอไลน์นะบอกค่ะอันนี้มันจะเป็นเรือค่ะนี่ค่ะเรือค่ะ
อ่า
ค่ะ เรือค่ะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นอันที่อัน จ้ะ มันจะเป็นไม้ไผ่อันอัน แบบมาเข้าไปเที่ยวไปน้ำแม่น้ำแม่งกระเบี้ยมันก็สิบินยุคขางแม่น้ำนะคะเพราะว่าเราเข้าลองเรือไปมันสิมีแม่งกระเบี้ยยุคขางนี่เนาะค่ะเนาะ ใช่ อันนี้บอกคะ อันนี้บอก มแมนค่ะ หัวเรือนะคะหัวเรือเวลาเฮาเฮ็ดเฮียน่ะนะมันสิเป็นหัวเฮียนี่แม่ หัวเฮียค่ะ จ้าอันนี้แมงกะบี้ค่ะแมงกะบี้ที่อยู่ข้างอันฮี่นะแม่เวลาเข้าไปหาลักกันมันสิบินอยู่ข้างฮี่หลายเด้อดอกค่ะ จ้าอันนี้ก็คือหมักโคนก่อนแล้วก็มาย้อมมังค้นหายางค่ะ
โอเค
เพราะว่ามันจะเป็นหลายหลากสีค่ะเพราะว่าเราเราเขาย้อมหลายๆอย่างเนาะ
ห้าอย่างมีอะไรบ้างครับห้าอย่าง
ห้าอย่างจะมี
พยุงอ่า
พยุงขนุน
ขนุน พยุง สีตัวไหนสีพยุงตัวไหน
ยม เพราะว่ามันจะเป็นสีเดียวกันเลยค่ะเพราะว่าห้ามงคลห้าอย่างมันจะออกเป็นสีเขียวหมดค่ะ
ฮะ เอามากองใส่กันเลย
ใช่เพราะว่าเราจะเป็นมงคลห้าอย่างเราจะเอาอัตลักษณ์ที่ว่า
โยนใส่เลย และสีเหลืองข้างล่างนี่จากอะไร ใส่ขมิ้นเข้ามา
จ้าเพราะว่าเราจะทำลายที่
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าขมิ้นนี่มันก็เป็นอัตลักษณ์ของในชุมชนเรามันเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาได้ใส่แล้วมันก็เหลียงงามอลามเพราะว่าเขาได้ใส่แล้วอย่าลืมเด้อถือกระบองยอดเพชรคนนี้หัวหน้าเอ้ย เพราะว่าเขาสิมักน้ำข้นกว่านะคะ
ครับ
ท่านอยากเบิ่งกันโค้นฮีกับไปบ้านท่าฮีหน่อยฮีใหญ่กับไปบ้านท่าเด้อค่ะเด้อหัวหน้าเด้อ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอามาให้ดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกับพวกเราเรื่องอัตลักษณ์ก่อนนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะเข้าใจกัน ไม่ไม่ตรงคลาดเคลื่อนนะครับ อ่า
ค่ะ
คือคือเราตอนนี้เรากำลังประกวด ผ้าประจำจังหวัดบึงกาฬ ทีนี้พอพูดถึงบึงกาฬ คนรู้จักบึงกาฬ อะไรเด่นที่สุดของบึงกาฬอันดับอันดับหนึ่ง บึงกาฬน่ะ
ยางพาราเหรอคะ
บึงกาฬอะไรอ่าเดี๋ยวผมจะถาม ห้าอย่างอ่ะ สิ่งที่เป็น คนทั่วโลกหรือคนในประเทศไทยรู้จักบึงกาฬ มีอะไรบ้างห้าอย่าง อ่าพญานาคอ่าหนึ่งในห้าคือพญานาค
น้ำตก ตกเจ็ด
อันที่สองคืออะไร สองคืออะไรครับ
ภูทอกน้ำตกเจ็ดสี
อ่าภูทอก
น้ำตกเจ็ดสี
อ่าหนึ่งพญานาค สองภูทอก
น้ำตกเจ็ดสี
สาม หินสาวาน
แก่งอาหงเด้ เนาะ
อาหงก็ยังไม่ ไม่แน่ เพราะมันยังไม่ติด อาหงนี่มันก็เฉพาะนะครับมันซึ่งอาหงเนี่ยคำว่าอาหง แก่งอาหงมันคือแม่น้ำโขง ต้องมองถึงอันใหญ่ ลูกใหญ่ของเราก็คือหนึ่งแม่น้ำโขง เพราะเราอยู่ในแม่น้ำโขงแต่แม่น้ำโขงมันผ่านหลายจังหวัด สอง เรามี นาคาซึ่งตอนนี้กำลังดังแต่นาคามันก็หลายจังหวัดนะ เพราะว่านครพนมก็พญาศรีสัตนคราชหนองคายก็บั้งไฟพญานาคของเรามีถ้ำนาคา อ่าอันนี้ก็ พอได้แต่ไม่ใช่ที่หนึ่งของ ของประเทศ แต่ที่เป็นที่หนึ่งของประเทศ ของบ้านเราก็คือหินสามวาน ไม่มีที่อื่น แม่น้ำโขงมีหลายจังหวัด อยู่ที่สิบสองปันนาก็คือแม่น้ำโขงมีเหมือนกัน นะครับ หินสามวาน ถ้ำนาคาที่อื่นไม่มีมีสองอย่าง ภูทอกที่อื่นไม่มี นั้น คำว่าอัตลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่านจะต้อง ตอบประเด็นที่มันเกี่ยวข้องหนึ่งแม่น้ำโขง สอง เรื่องของความเชื่อเรื่องพญานาค สามเรื่องของศาสนา ภูทอกและพระ เกจิอาจารย์ศาสนาอย่างอื่นซึ่งเรามีเยอะ สี่ต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของ หินสามวาน นะครับหินสามวาน ประมาณนี้คืออัตลักษณ์ ในส่วน ของบ้านของเราเนี่ย แต่ละบ้านมันมีอัตลักษณ์ของบ้านอันนั้นเป็นเรื่องของ ปัจจัยย่อย ครับเพราะถ้าเราไปพูดถึงว่าบ้านของเราเนี่ยทุกคนมันมีอัตลักษณ์เหมือนกันหมดทุกบ้าน แต่คำว่าอัตลักษณ์ของจังหวัด บึงกาฬ คืออะไรตรงนี้สำคัญนะครับเพราะอยากจะให้เราตีตีความเพราะ ถ้าบอกว่าอัตลักษณ์ของหมู่บ้านทุกผืนที่ส่งมาเนี่ยคืออัตลักษณ์ของหมู่บ้านทั้งนั้นเลย นะครับอัตลักษณ์ของหมู่บ้านทั้งนั้นเลยแต่ตอนนี้เรากำลังจะมองถึงจังหวัดบึงกาฬที่โชว์ไปแล้ว นะครับว่า อ ของบึงกาฬคืออะไรนะครับ เหมือนกับกาฬสินธุ์ ผ้าอัตลักษณ์ของกาฬสินธุ์ถ้าพูดถึงผ้าแพรวา คนพูดถึงกาฬสินธุ์มีที่เดียวครับ นั่นคืออัตลักษณ์เขาไม่ต้องประกวดลายแล้วเขาประกวดความฝีมือว่าใครทอวิจิตรพิสดารกว่ากัน คนนั้นจะชนะเขาไม่ต้องประกวดว่าลายแพรวาลายลายอื่นไม่มีสิทธิ์ละ ของอุบลผ้าลายกาบบัว เขาก็ไม่มีสิทธิ์ประกวดลายอื่นละ ลายกาบบัวทั้งนั้นแต่ว่าลายกาบบัวใครจะทำได้สวยงามกว่ากันนะครับ ถ้าเป็น อุดร อุดรก็คือ มีขิด ลายมัดมี มีขิดนะครับของอุดรก็คือประกวดมีขิด นั่นคืออัตลักษณ์ของของอุดร ตอนนี้บ้านเราเนี่ย มันยังไม่มีอะไรลงตัว นะ มันยังไม่มีอะไรลงตัวแต่ว่าการประกวดครั้งนี้ ผมอยากจะให้เชื่อมโยงกับ ความเป็นสากลของจังหวัดบึงกาฬที่สาธารณชนคนส่วนใหญ่เขา รับรู้ว่า บึงกาฬเรา มีความเป็นสากลที่คนรับรู้คืออะไรนะครับ ถ้าเราบอกว่าเรามีหนึ่งมีลายน้ำไหลของแม่น้ำโขงเอออันนี้ก็อัตลักษณ์ได้ส่วนหนึ่ง สอง เรามีลาย เราบอกว่า เรามีลายพญานาค อ่าสามถ้าเราบอกว่าประเพณีของเราเนี่ยเรื่องชนบุญสุนทาน เราทำ ขันหมากเบงเพื่อเป็นเครื่องบูชา พระพุทธศาสนานะครับไหว้พระอะไรต่างๆมีขันหมากเบงอันนี้ก็ก็ได้ สี่ ถ้าใครสามารถแต่ว่าทำผ้าผ้าถุงมันก็ไม่เหมาะ ครับ แต่ว่าเราทำเป็นภูเขาได้บอกว่าลายภูทอกได้ครับภูเขาที่มันมี วนๆขึ้นนะครับแต่ว่าภูทอกมันไม่ใช่เรื่องของพระเนาะ มันเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาเฉยๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเราทำลายหนุมาน ทำไมถึงบอกว่าลายหนุมาน เพราะว่าเรามีบึงโขงหลงเมื่อก่อนหนุมานมาขุด <laughs> เออเพราะบางคนก็บอกว่าบึงโขงหลงนี่เกิดจากหนุมาน นะครับหรือ ตอนนี้กำลังฮิตก็คือภูเขาหินสามวา ครับนี่คืออัตลักษณ์แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ลงตัวว่า อัตลักษณ์ของบึงกาฬคืออะไรนะครับแต่ผมอยากจะนำเรียนว่า บึงกาฬของเราตอนนี้ท่านผู้ว่าจังหวัดท่านต้องการให้หนึ่ง ผ้าของเราเน้นสีธรรมชาติ นั้นความเป็นธรรมชาติเพราะบ้านเราสวยงามด้วยธรรมชาติ เน้นสีธรรมชาติ จึงเป็นเรื่องสำคัญ ครับประเด็นแรกนะครับเน้นสีธรรมชาติเพราะว่าสีเคมีที่อื่นเยอะแยะแล้ว ครับแต่คนที่จะมาทอผ้าสีธรรมชาติมีน้อย ครับเน้นสีธรรมชาติเกี่ยวโยงกับ ความเชื่อ เกี่ยวโยงกับภูมิศาสตร์ภูมิสังคมของจังหวัดบึงกาฬ เรามองถึงจังหวัดบึงกาฬนะครับเราไม่ได้มองถึงอำเภอใดอำเภอหนึ่งหรือไม่ได้มองถึงตำบลใดตำบลหนึ่ง หรือหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งครับอันนี้ก่อนก่อนก่อนที่จะตัดสินนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าใจ การว่าคำว่าอัตลักษณ์เอาบ้านข่อยก็มี บ้านข่อยก็มีดอกบัว บ้านเจ้าก็มี <laughs> ตัวนี้มันก็เลยเป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านไว้เสียส่วนใหญ่นะครับ ก็นำเรียนเพื่อที่จะเข้าใจตรงกันนะครับส่วนการตัดสินนั้น ไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะครับชนะทุกกลุ่ม ชนะทุกกลุ่มนะ ทุกกลุ่มที่นำเสนอนี่ดีทั้งหมดนะครับ และก็สวยสุดยอดทั้งนั้นนะครับมีความโดดเด่นมีความเป็นพิเศษของทุกกลุ่ม นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราจะนำเสนอผ้า ของจังหวัดบึงกาฬต้องมีความแตกต่างจากจังหวัดอื่น เอาว่าแตกต่างของจังหวัดอื่น ถ้าเราจะเอาผ้า อันนี้พูดตรงๆถ้าเราจะผ้ามัดหมี่ธรรมดาและย้อมคาม มันไปซ้ำกับสกล ซึ่งฝีมือเรา อาจจะเก่งกว่าสกลหรืออาจจะด้อยกว่าสกลก็ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่ามันเหมือนกับว่า มันเป็นอันเดียวกันนะครับมันยังไม่มีความ โดดเด่น แตกต่างแต่ถ้าพูดถึงผ้าย้อมคามคนจะนึกถึงสกลทันทีเลยนะครับ ถ้าเราเอาผ้าของเราลายมัดหมี่ย้อมคามไปนำเสนอบอกว่านี่คือผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬ คนเขาจะมองว่าเอา เราไป ใช่หรือเปล่ามันใช่ของสกลนครไหมแบบนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อคิดเห็นที่ที่อยากจะนำเรียนกับ พวกเรานะครับในในที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะได้ได้เข้าใจตรงกันนะครับส่วนผ้าที่ เราจะส่งเสริมสนับสนุนนั้นเราส่งเสริมสนับสนุนผ้าทุกทุกอัตลักษณ์อยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าผ้าที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงกับเรื่องเล่าและสตอรี่ของจังหวัดนะครับ เอาต่อเนาะเหลือเลยอีก
ค่ะ
กลุ่มสองกลุ่ม
ค่ะลำดับต่อไปเป็นลำดับที่สามสิบสามนะคะนางอิสรีลาวัน จากอำเภอบึงโขงหลงนะคะผ้าทอมือเกล็ดนาคากับนาคาน้อยเป็นผ้ามัดหมี่ขั้นเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ไร่ยาสวนนกน้ำตกสวนยางเส้นทางสุดแดน
ไฟไม่กลับ ตับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
นี่คือบึงโขงหลงค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวจารุวงศ์กุลด้วยนะครับ
ท่านคณะกรรมการค่ะขอขออนุญาตด้วยค่ะเว้า
ด้วยบ้านบัวเหนือของเราก็ได้มีผู้เสียชีวิตนะครับชื่อ
เว้าอัน เว้าเว้าภาษาย้อด้วยค่ะ
นายยันยงจารุวงศ์กุล
ผ้าลายเกล็ดนาคาค่ะ
อายุ หกสิบแปด ปี
มันเป็นของกลุ่ม
อยู่บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบเก้าหมู่ที่หนึ่ง
ของกลุ่มแม่บ้าน
ตำบลลิสิต
รัตภานครเมืองบึงโขงหลงค่ะ
อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รัตภานี่มันเป็นเมืองเก่าของบึงโขงหลงค่ะ
หรือว่าวันนี้นะครับเวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
อันส่วนลายส่วนลายนาคน้อยตัวนี้ เป็นลายเก่ามาตั้งแต่พ่อแต่แม่ค่ะ
ทางเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องร่วมฟังสวดพระอภิธรรม
ประมาณ ร้อยสองร้อยปีค่ะนาคน้อยตัวนี้
ที่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดยงเจริญบึงกาฬหรือปั๊มซีโดนะครับหรือ
บันนี้เกตนาคานี่ทาง ตัวนี้ค่ะ
บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบเก้า
จ้า
หมู่ที่หนึ่ง
อันนี้อันนี้เป็นลายเก่า
ตำบลลิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อันนี้เกตนาคานี่มาประยุกต์ใหม่
ใน
คือ
ระหว่างวันที่เจ็ดวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
คือทาง ท่านผอผอวัฒนธรรม เพิ่นคุยเพิ่นคุยกับทางกลุ่มค่ะเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้เป็น
เวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
เอกลักษณ์ของ
และกำหนดการ
เอกลักษณ์ของไทยยอ
วันฌาปนกิจนะครับ
ค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่สิบสองกรกฎาคม
ค่ะเพื่อนเราเพื่อนเราให้แม่นี่เฮ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ให้แม่เฮ็ดแม่เราเฮ็ด
นะครับ ณ วัดโชติรสธรรมกรนะครับเวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็มีโอกาสให้
อันนี้ย้อมอันนี้ย้อมข้ามค่ะต้นข้ามปลูกเองอยู่บ้านย้อมเอง
พ่อพี่น้องได้รับทราบโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
เฮ็ดเองทุกขั้นตอนค่ะ สีสีนี้ย้อมคลั่งค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ด้วยบ้านบึงกาฬเหนือของเราก็ได้มีผู้เสียชีวิตนะครับชื่อ
สีแดงนี่ย้อมคลั่ง คลั่งจากธรรมชาติเหมือนกัน
นายยันยงจารุวงศ์จารุวงศ์กุลนะครับอายุแปดสิบแปดปีนะครับ
แดงนี่ ย้อมคลั่งค่ะ อันนี้อัน
อยู่บ้านเลขที่สามร้อยยี่สิบเก้าหมู่ที่หนึ่งตำบลลิสิต
สีเขียวนี่จากฟักคูณค่ะฟักคูณสด
อำเภอเมืองกาญจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ฟักคูณสด
ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม
จ้ะ หัวหน้ารู้จักบอกค่ะ
สองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ
แล้ว ตัวสีน้ำตาลนี่ฝักคูณแห้ง
เวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญแม่พี่น้องร่วมฟังสวดพระอภิธรรมนะครับ
จ้ะ และสีแดงนี่ก็จากข้าง จ้ะ
ที่
ธรรมชาติทั้งหมด
ห้างหุ้นส่วนจำกัดยงเจริญบริการหรือปั๊มเชลนะครับ
จ้ะ
บ้านเลขที่สามร้อยยี่สิบเก้า
<laughs> ไม่
หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬครับ
ข้ามนี่ มันเข้มมันเข้มเพราะว่ายอมตั้งใจยอมให้เข้มเลยค่ะ
ในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
สำหรับผ้าลายเก็ดนาคาก็มีเท่านี้แหละค่ะ
และ กำหนด วันฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ณ วัดโชติรสธรรมกร
อันนี้บอกค่ะ
เวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็
มันมันมีปัญหาจังซี่ได้ค่ะหัวหน้า
จะ
ประชาสัมพันธ์
คือ
ถ้าจะให้ทอให้ได้เม็ดหนึ่งได้ไหมนี่
ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ
ได้ค่ะ คือตัวที่ไอ้ใส่
เรื่องที่สองนะครับ ด้วยเทศบาลตำบลนิสิตนะครับ
ใส่สีตะกอเนี่ย
ได้จัดตั้งธนาคารขยะเพื่อพัฒนาสังคม
มันมันเป็นลายมันเป็นลายแล้วมันสิเวลาเขาทอดเนี่ยมันสิขยับเข้าไป
พัฒนาตนเอง พัฒนาคุณภาพชีวิตภายใต้โครงการชุมชนปลอดขยะตำบลนิสิตนะครับ
ถ้าถ้าถ้าท่อสองตะกอนี่คือโอเคเพราะว่าเพราะว่าฟันเฟืองแม่นี่เมตรสามเซน
เพื่อเป็นการกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทางของเทศบาลตำบลนิสิตนะครับ และทาง
จ้ะ
เทศบาลตำบลนิสิตนะครับก็มีนโยบาย
อ่า ผมเข้าใจพวกเราว่าผ้ามันหด
ในการกำจัดขยะอันตราย
แต่ผมเนี่ย
และของเสียในชุมชนนะครับ
ส่งเสริมศิลปาชีพมานี่ ยี่สิบปี
ทางเทศบาลตำบลนิสิตนะครับ
แล้วนำผ้าส่งประกวดทุกปีสมัยอยู่นครพนมนะครับ ส่งประกวดทุกปีแล้วเวลาส่งจะส่ง
จะออกมารับซื้อขยะนะครับ ในวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ไอ้มูลที่ศิลปาชีพเนี่ย วัด ต้องได้เม็ดเป๊ะเป๊ะ
จ้ะ
ตั้งแต่เวลา
เสียดายมากเลยผ้าบาง
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลาสิบสองนาฬิกานะครับ
บางชิ้นเก้าสิบเก้าจุดห้า เซน
สำหรับบ้านกันเหนือหมู่ที่หนึ่งตำบลนิสิตนะครับก็จะออกมารับซื้อที่มารับซื้อที่ลานวัด
ขาดอยู่ครึ่งเซนก็ยังไม่ได้เลยครับเพราะว่าเวลาส่งไป มูลที่ศิลปาชีพเนี่ยเขาจะหาว่าเราไม่กรอง
ลาวรัตนาหรือลานวัดเหนือนะครับ
พระต้อง
สำหรับผู้ที่
เขาบอกว่าไม่น้อยกว่าหนึ่งเม็ด
ยอดเงินนะครับที่ไม่
ขาดครึ่งเซนก็ไม่ได้
ยังไม่ครบสามร้อยบาทนะครับ ก็ท่านจะอาจจะ
นะครับ อันนี้บางที
ขาดสิทธิ์นะครับ
บางทีเรื่องเรื่องเรื่องมาตรฐาน
จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ
ตรงนี้เราก็ต้องยึดยึดตามมาตรฐาน
จ้ะจ้ะ
นะครับ แต่ว่า
คุณสมหมายโพธิสว่างนะครับ
ผ้าของเราทั้งหมดเนี่ย
คุณสวัยบุตรดี คุณศรีวรรณยงยอด
สวยทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังหนักใจตรงที่เรื่องความยาวความกว้างมันไม่ได้
นางสาวศิลาพรชินเกต คุณเชิญกุชนิด
ครับ
คุณลำสาฝ่าย
<laughs> เนาะกรรมการท่านอื่นมีอะไรจะถามไหม
คุณทองสาสุวรรณเหลา คุณสมคิดบุราหิต คุณอาพรไตยขันธ์ คุณนวลสวัสดิ์ตั้งตระกูล คุณ สุพนิดา
ข้างล่างลายเจ็ดนาคานะครับนี่ที่เป็น
มาตา คุณดุษฎีศรี
จ้ะ
นี่นะครับ
ประจักษ์
นี่บอกค่ะ
คุณ
ตรงครับ
ปัญญพัฒน์
ตัวเล็กๆ
อันนี้อันนี้ตุ้มค่ะอันนี้ลายตุ้ม
โป้เปิด คุณคงขวัญเจริญดี
ลาย
จ้ะ
คุณวรรณาดอกไม้ทอง
ตุ้มอ๋อ
ตุ้ม
และคุณวัชรินทร์
ตุ้มน้อย
ใหญ่ตุ้มเล็ก
ตุ้มใหญ่อ๋อ
วชิรารัตนสกุลนะครับ
อันนี้ตุ้มเล็กอันนี้
ผู้ที่
ตุ้มตุ้มใส่ปลาเขานี่บอกครับ
ได้นำขยะไปขายให้กับเทศบาลตำบลนิสิตนะครับ
จ้ะ
ซึ่งท่านได้ ช่วงนี้ก็ขาด
ผมนึกว่ามัน
การไปขายนะครับ
หน้า
ก็ให้ท่านได้นำขยะของท่านไปขายให้ครบจำนวนสามร้อยบาทนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ครบก็ถือว่า
จ้ะ
เสียสิทธิ์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับด้วยทางเทศบาลตำบลวิจิตรนะครับ ได้จัดตั้งธนาคารขยะเพื่อพัฒนาสังคม พัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาคุณภาพชีวิต ภายใต้โครงการชุมชนปลอดขยะตำบลวิจิตรนะครับ เพื่อเป็นการกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทางของเทศบาลตำบลวิจิตรนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะผ่านไปสำหรับลำดับ
ทางเทศบาล ตำบลวิจิตรจะออกมารับซื้อขยะในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ที่สามสิบสามต่อไปเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ
นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา
นะคะ
สองนาฬิกานะครับ
จากอำเภอบึงโขงหลงนะคะคุณอิสรีลาวันเหมือนเดิมค่ะนะคะ
สำหรับบ้านการเหนือหมู่ที่หนึ่งตำบลวิจิตรนะครับจะออกมารับซื้อที่ลานวัดภูมิบาลวัฒนาหรือที่ลานวัดเหนือนะครับ
อีกหนึ่งผืนก็เข้ารอบเช่นเดียวกัน
ซึ่งมีจะมีผู้ที่ยังไม่ครบสิทธิ์นะครับ
อันนี้ก็ลายเก้าอะไรค่ะลายเก็ดนาคาคือกันแต่ว่าหางย้อม
เพราะว่าเงินฝากไม่ครบจำนวนสามร้อยบาทนะครับก็จะมีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ
ย้อมจากคลั่งค่ะ
คุณสมัยหงสว่าง
คลั่ง
คุณสวัยบุตรี คุณสจีวันยงยอด
ลายยาวไปยัง
คุณศิลาพรชินเกต คุณเชิญภูชนิด คุณหลำสาฝ่าย คุณทองสาสุวรรณเหลา คุณสมคิดบุราหิต คุณอาพรไตยขันธ์ คุณนวลสวัสดิ์ตั้งตระกูล คุณ สุพนิดามาตา คุณยุพดีศรีประจักษ์
คือกันอยู่ตัวเนาะ
คุณ ปัญญพัฒน์โพเปิด คุณคงขวัญเจริญดี
โอ้นี่บอกค่ะ
คุณวรรณาดอกไม้ทอง และคุณวัชรินทร์ วชิรารัตนสกุลนะครับ
อันนี้อันนี้มันเป็นน้ำเป็นน้ำข้าวมัดค่ะหัวหน้า
ก็ถ้าท่านได้ นำขยะไปขายหรือให้ท่านนำเงินไปฝากแทนก็ได้นะครับเพราะว่า
เวลามัดนี่เก็ตนาคานี่ก็มัดตั้งห้า
อาจจะได้มีเงิน
แล้วก็นาคน้อยนี่ก็มัดตั้งห้าค่ะ
สำรองไว้สามร้อยบาทนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ขาดสิทธิ์นะครับ
มันเลยเป็นแบบนี้ค่ะ มัดคนละหัวแล้วจึงมาตำใส่กัน
ครับสำหรับ ประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะครับ ก็ให้ท่านได้ไปแวะเวียนให้ไป
โอ้